สวัสดีครับพบกับผมนัทพงศ์ทองเกษตรพิกโลครับตอนนี้ยังอยู่ในสวนทุเรียนในเขตจังหวัดชุมพรครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของสวนครับต้นที่ท่านเห็นนะครับเมื่อตะกี้เป็นต้นทุเรียนที่ตายเรียบร้อยแล้วครับสวนนี้ตายไปกี่ต้นแล้วสาเหตุนะครับเกิดจากอะไรแล้วมีวิธีการแก้อย่างไรเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวกันเลยผมนายบุญรอดคำเจริญหรือชื่อเล่นชื่อหนุ่มครับผมอ่าคุณนุ่มเนาะครับ สวนทุเรียนตรงนี้ทั้งหมดกี่ไร่กี่ต้นยังไงอ่าประมาณ25ไร่ครับประมาณ400กว่าต้น25ไร่400กว่าต้นรุนรุนที่กาลังเก็บผลผลิตเนี่ยนะครับผมผมเห็นว่าตายหลายต้นเลยรวมๆแล้วตายประมาณกี่ต้นก็ประมาณเกือบ30ต้นนะครับ30ต้น30มิต้นครับโอ้ท่านผู้ชมครับ30ต้นนี้ก็ถือว่าเสียรายได้ไปมหาศาลเลยนะครับผม อ่ะเอาตีง่ายเอาแค่ต้นละหมื่นก็พอนะก็สามแสนแล้วนะถูกไหมแต่แน่นอนว่าทุเรียนไม่ต้นละหมื่นฮะมันมากกว่านั้นฮะใช่ไหมใช่ครับอ่ะนะครับแล้วเราแก้ปัญหายังไงก็ทุกวันนี้ก็รอรอเท่ว่าให้อากาศเปิดอือเพราะว่าช่วงพื้นที่ของเรามันเป็นหมอกปกคลุมอากาศเย็นอมันไม่เหมือนพื้นที่ข้างนอกครับพื้นที่ข้างนอกมันจะเป็นที่โล่งอืมหมอกจะไม่ค่อยเยอะครับครับผมเอาเคมีมาแก้ปัญหาช่วงแรก เอาอยู่ไหมเอาไม่อยู่ครับยิ่งยิ่งยิ่งทํายิ่งลามไปเรื่อยไปเรื่อยเหมือนอ่าบาดแผลที่เราไม่เอาประคบน้ําร้อนหรือว่ามันไม่แห้งอ่ะมันจะลามไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเอาจริงเลยพี่ทำสวนทุเรียนมากี่ปีแล้วอประมาณเกือบสิบห้าปีเกือบสิบห้าปีใช้เคมีมาโดยตลอดครับผมและล่าสุดก็เห็นทุเรียนตายเนาะครับเคมีไม่ย่างออกใช่ไหมณเวลานี้เริ่ม เริ่มแล้วครับผมเริ่มเพราะว่าผมเริ่มใช้ตัวนี้มาปีที่2องนะครับก็รู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นครับผลผลิตก็รู้สึกว่าคุ้มค่าและไอ้ต้นที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยมันเป็นยังไงถือว่ารอดครับฟื้นจากที่ว่าอาการโคม่าโคม่าขนาดไหนเล่าให้ฟังหน่อยถ้าเปรียบเทียบก็ประมาณสักเจ็ดนี่คือว่าจะตายนะ จะตายแล้วครับผมใบมีไหมใบแบบนี้ไหมใบเริ่มจะร่วงครับผมถ้าถ้าเกิดว่าใบร่วงก็คือตุเรียนนี้ก็คือตายนะครับดูแล้วอาการของเขาไม่น่ารอดครับมันรอดมาได้ขนาดนี้เป็นเพราะว่าพี่พนาสันเนาะมาแนะนําสิ่งดีๆให้เนาะใช้อะไรบ้างมีแบคกับโพซอยและโพทีครับผมใส่ไปกี่ครั้งเราเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สองเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงเพราะว่า ครั้งแรกก็มีอาการที่ว่ายังไม่ค่อยดีเพราะว่าครั้งที่สองก็เริ่มจะดีขึ้นพอครั้งที่สามแผลที่ว่าเยิ้มที่ว่าเน่าออกมาเริ่มแห้งแล้วก็สภาพใบเริ่มดีขึ้นครับผม,มก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผมนะครับผลลัพธ์นะครับถือว่าฟื้นฟูต้นทุเรียนที่สภาพโคม่าอย่างที่พี่บอกบกลับมาเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่ใบเต็มต้นเลยครับแล้วใบก็อยู่ในระดับสมบูรณ ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแน่นอนว่าถ้าบำรุงดีๆปีหน้าออกดอกออกผลผลิตให้เราได้ครับนะครับอ่ะนะครับถือว่าเป็นแนวทางออกอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการส่งเสริมด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าเป็นอินทรีย์นะปลอดภัยใช่ไหมครับการเอาผลิตภัณฑ์พวกนี้มาใช้คิดว่ามันเปลืองไหมไม่ครับผมรู้สึกว่ามันจะคุ้มค่ามากกว่าอืมเพราะว่าหนึ่งสุขภาพเราอปัญหาไหนไม่ได้ครับผมอ่ะเราทําเองเนาะครับผมฉีดเองครับใช้เองครับ อ่าแล้วแต่ว่าเวลาขายได้เนี่ยเงินเราใช้เองไหม <c oughs> <c oughs> ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เองเยอัเผม <c oughs> อ่ะโอเคครับหยอกหยอกนะครับอันนี้เราก็หยอกพี่หนุ่มเลย <c oughs> อ่ะนะครับต้องขอบคุณพี่หนุ่มมากครับเปิดสวนให้เราได้มาพูดคุยกันนะครับในแนวทางที่แกประสบปัญหาแล้วสามารถแก้ปัญหาได้ผมนัทพงศ์ทองเกษมทักน์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ